การที่เราจะไปไหนมาไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายใกล้หรือไกลนะครับเราคิดแผนสองหรือยังนะครับแผนสองหมายถึงว่าแผนสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเมื่อเราไปใกล้จะถึงเป้าหมายหรือจุดเสี่ยงจุดอะไรก็แล้วแต่นะครับจุดล่อแหลมนะครับมีการซุ่มโจมตีหรือมีเหตุอะไรขึ้นมานะครับเราจะนะครับปฏิบัติตัวยังไงนะครับแผนที่เราอยู่ในใจก่อนที่จะไปถึงนะครับเราต้องคิดอยู่เสมอว่ามันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นถึงจุดเสี่ยงนะครับไปถึงปุ๊บมันมีเหตุนะครับเราก็จะได้คิดว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นยังไงเราจะหลบตรงไหนนะครับเราจะใช้ยังไงนะครับลุกลับล่นถอยยังไงนะครับถ้าเราคิดไปตั้งแต่เมื่อมันจะมีเหตุนะครับไม่มีก็ดีไปนะครับแต่มันมีเราจะได้ป้องกันแล้วก็ใช้ยุทธวิธีนะครับได้ทันท่วงทีนะครับจงจำเอาไว้ก่อนที่จะไปไหนนะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหลักเส้นทางรองนะครับให้เราคิดอยู่เสมอนะครับว่าเออถ้ามันมีเหตุเกิดขึ้นเราจะใช้ยุทธวิธีอะไรเราจะไปตรงไหนหลบตรงไหนนะครับแล้วก็ตอบโต้ยังไงนะครับให้เราคิดอยู่เสมอนะฉะนั้นเราจะปลอดภัยนะครับเมื่อไปถึงมันมีเหตุเราจะได้ป้องกันได้ทันท่วงทีโอเคสวัสดีครับ